โอ้ อือหือ คนยกนี่ เป็นไงอาจารย์ สาใจว่ารุ่นนี่ โอ้โห
เอาเงาเอานี่มันตั้งดินมันต้อง ออก
อืม ระวังขาดเด้อเก็บเอานั่นขาดนะ เก็บเอาเนี่ย นี่หันนี่ป่ะ
เริ่มหมดอยู่
อืม มึงเบา อืม เกษตรยากเล่นนี่ตัวนี้ เอันละ เอา โอ้
แต่ละหัวละ
บ่ธรรมดาพี่น้องของแท้คุณน่ะ
อืม
เอ้ย
หัวมันแน่นอน
เอา เบิ่งบ่าวเต้ยแสดงมื้อนี้เฮา เอ่อแลมโบ้บ่มาแลมโบ้ติดงานครับ อืม เอ้ย สั้นๆดินออกยกให้พี่น้องมึงดูเต้ย อืม
บ่ครับ
สั้นๆสั้นๆจักหน่อย อย่าเห็นแห้งเด้อมันสิปวดเอว ยกขึ้นหันหน้ามาโซ่ไอ้ เออคุณนะพี่น้อง อ่ะโอเคมันหนักเอาลงเดี๋ยวตุน อืม เอ้ย นะครับ
ใช่ตอน
แทบทุกเงาเลยพี่น้องอ่ะเบิ่งไปเรื่อยๆ นะบ่ได้ตัดฉากครับ คุณ แต่ละเงาเลยดึงดึงขึ้นหำ ดึงขึ้นให้พี่น้องเขาเบิ่ง คุณ นะครับ แต่ละเงานี่บ่พลาดครับคุณ โอ้บ่าวเตยเจอแต่ของไงไปแถวนี่ <laughs> คุณนะป้าโถ
แต่ละเงาครับ
เอาปัดดินออกเอาเอาช่วยอีกด้วยเงานี่ อีกช่วยอีก เออ หมดแล้ว
นี่ครับเงาที่สามนี่ครับนี่
พี่น้อง อืม
ทำกันเบิดครับ